เอาของเสียแบบนี้ไม่ให้คนกินได้ยังไง
ข้าวมาส่งค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าข้าวยี่สิบกล่องของคุณอยู่ตรงนั้น แล้วข้าวบูดนี่ ฉันจ่ายเงินให้ใครไปเนี่ย ฉันเอากะเพราหมูสับยี่สิบกล่อง ส่งพรุ่งนี้นะคะ ที่ไซต์งาน เอส ดับเบิลยู
ยี่สิบกล่อง ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันเอาไปส่งนะคะ
นี่ค่ะค่ามัดจำ ส่วนที่เหลือ ฉันจะจ่ายให้คุณตอนที่เอาข้าวไปส่งนะคะ
ขอโทษนะคะคือฉันเพิ่งเปิดร้านค่ะ ยังไม่มีเงินทอน งั้นไม่ต้องมาจำก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉันเอาไปส่งแล้วค่อยจ่ายทีเดียว
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ งั้นฉันฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ผู้หญิงร้านข้างๆคุณ เขาบอกว่าเป็นร้านเดียวกัน ฉันก็เลยให้เงินไปค่ะ
กี้ แสดงว่าเขาตั้งใจขายตัดหน้าฉัน แต่ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าจะถึงขั้นเอาของเสียมาให้ลูกค้าแบบนี้ ในเมื่อเขาอยากได้ออเดอร์เยอะๆฉันก็จะจัดให้ จะจัดให้แบบไม่มีวันลืมเลยค่ะ คุณช่วยร่วมมือกับฉันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะให้ฉันช่วยอะไรดีคะ
ฉันขอคนงานคนหนึ่งเอาคนที่น่าเชื่อถือที่สุดค่ะ
ค่ะ
เจ๊ครับ เอากะเพราหมูสับร้อยกล่องครับ พอดีว่าพรุ่งนี้หัวหน้าผมจะเลี้ยงข้าวคนงานนะครับ
ร้อยกล่องเลยเหรอ ได้สิเดี๋ยวเจ๊ไปส่งนะ
แล้วค่ามัดจำเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องมาจำหรอกลูกค้าประจำ เดี๋ยวฉันเอาไปส่งแล้วค่อยจ่ายทีเดียว
โอเคครับเจ๊
ฮัลโหลเฮียฉันเอาหมูบดแปดโล ส่งด่วนเลยนะ
แปดโลเลยเหรอ แล้วเงินเก่าที่ติดไว้จะจ่ายเมื่อไหร่
เออนะเฮีย เดี๋ยวฉันได้เงินก้อนใหญ่ฉันจะเอาไปโปะให้หมดเลย รีบมาส่งด้วยล่ะ
โหกี้ สั่งหมูเยอะจังได้ออเดอร์ใหญ่เหรอ
ก็ใช่นะสิ ฝีมือฉันดีขนาดนี้ใครก็ต้องสั่งกับฉัน คนงานไปไหนหมดเนี่ย นี่คนงานมาช่วยฉันถือของหน่อยสิ
คนงานคนอื่นเขาก็ทำงานของตัวเองหมดนั่นแหละ มีมือมีเท้าก็ถือเองสิ
ปากดีจังเลยนะ เป็นแค่คนงานอย่ามาทำเป็นอวดเก่ง
อ้าวคุณกี้ วันนี้เอาข้าวมาส่งเหรอคะ แต่ฉันบอกคนงานว่า ให้สั่งข้าวร้านคุณแพมนี่คะ
พอดีว่าแพมไม่ว่างนะคะ ก็เลยโอนออเดอร์หนึ่งร้อยกล่องมาให้ฉันทำแทนค่ะ
เหรอคะ งั้นก็คงเหมือนเมื่อวันก่อนสินะคะ ที่คุณแพมไม่ว่าง คุณก็เลยเอาข้าวคุณภาพดียี่สิบกล่องมาส่งแทน
ใช่ค่ะ พอดีว่าร้านพวกเราสองคนช่วยๆกันนะคะ
จริงเหรอคะคุณแพม ที่คุณให้เขามารับออเดอร์แทน
ฉันไม่เคยให้ใครมาทำเรื่องแบบนี้แทนค่ะ โดยเฉพาะการเอาเปรียบคนอื่น สิ่งที่เธอทำ มันไม่ได้ทำร้ายแค่ฉัน แต่มันยังทำร้ายคนงานคนอื่นๆที่ต้องมากินข้าวบูดของเธออีก
แต่ว่าออเดอร์ร้อยกล่องนี้ฉันรับประกันคุณภาพเลยนะคะ คุณเป้ให้โอกาสฉันแก้ตัวนะคะ
ทำไมฉันต้องรับของที่ฉันไม่ได้สั่งด้วยคะ คุณเอาข้าวของคุณกลับไปเถอะค่ะ
ฮัลโหลเฮีย
ถ้าภายในชั่วโมงนี้ฉันไม่ได้เงิน ฉันจะเอารูปแกไปติดประจานทั่วตลาด ขึ้นบัญชีดำให้แกไปขอซื้อใครไม่ได้
เดี๋ยวก่อนสิเฮีย เฮีย พวกแกสองคน จงใจแกล้งฉันใช่ไหม ฉันจะแจ้งความและให้เจ้าหน้าที่มาจับพวกแกให้หมด
แจ้งความเหรอคะ ดีเหมือนกันค่ะ ฉันจะได้ให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วย ว่าใครหลอกเอาของเสียมาขายให้คนงานฉัน หลักฐานก็มี พยานก็อยู่ครบนะคะ แล้วฉันจะให้สืบดูด้วย ว่าใครเอาชื่อร้านคุณแพมไปแอบอ้าง เพื่อรับเงินค่าข้าวหนึ่งร้อยกล่องที่ฉันไม่ได้สั่ง
ความอิจฉา มันไม่เคยทำให้ใครได้ดีหรอกนะกี้ มันมีแต่จะเผาตัวเอง แล้ววันนี้ มันก็เผาทุกอย่างของเธอหมดแล้ว ฉันหวังว่าข้าวร้อยกล่องนี้มันจะทำให้เธอได้รับบทเรียนที่อิ่มไปตลอดชีวิตนะ